สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องเกษตรอีสานบ้านเฮา889 ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 22 มิถุนายนนะครับ ก็มื้อนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตก คนโอนคุณยายเพิ่นเอางัวเอาควายไปผูกครับ ไล่ออกไปแล้วนะครับ ฝนตกแต่พอรินๆ ครับ ผมก็มานอนอู่ครับ เบิ่งงัวนะครับ บักหลอดออกไปแล้วครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ราคางัวซุมื้อนี้ เมื่อยบ่ครับ เอางัว เอาเฟืองให้มันกินแล้วครับ บัดนี้ก็มานอนเบิ่งนี่แหละครับ ราคางัวก็ขี้ร้ายแฮงครับ เมื่อวานก่อนนี่ก็ขายไปเจ็ดโตของน้องนะครับ เจ็ดโตก็ได้อยู่ 50,000 กว่า เจ็บ เจ็บแฮงครับ ซื้อมาแม่ละ 30,000 40,000 สุดๆ อีหลีพี่น้องครับ ราคางัว เจ็บบ่หมู่เจ้า นะครับ เจ็บแฮง เพิ่นปล่อยไปแล้วครับ เจ็บแฮง ยามใดที่ว่าสิขึ้นบุนี่ อ้ายก็เห็นเขาออกไปแล้วก็อยากออกไปได้บาด บางผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ขายไปสองโตเพิ่นก็ได้บ่พอหมื่นก็มี คนเลี้ยงงัวก็ซุมื้อก็กำลังใจก็ถดถอยแน่แล้วแหละครับ มันก็ถูกก็ถูกโพด ราคางัวควายซุมื้อนี้ จักสิว่าแนวใด นี่ก็บ่ายแล้วเด้ครับ บ่าย 2 แล้ว บ่ได้เอาออกครับ ข้าวมันก็เต็มทุ่งนั่นแหละครับ ข้าวก็เต็มทุ่งแล้วก็บ่มีหม่องปล่อยแล้วครับ เพิ่นก็สิมีสวนของเพิ่น เพิ่นก็ไล่ออกไป มาหลอดมา หลอด เห็นเขาออกคือฮ้องในคนที่บัดนี้อยากออกคือกันบาดนี้ หลอด หลอดมา บรึ้ง ไปละ เห็นเขาออกไปบัดนี้สิอ่อนแม่อยากออกคือกัน อดกันครับพี่น้องหมู่เฮา อดครับ ท่องได้คำเดียวคือคำว่าอด อดเอา อดเอา อด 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 ได้เท่านี้อีหลี สู้ๆ ครับ พี่น้องครับ